รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Herb Happy Club ขับสุขภาพคันๆกับเรื่องมันๆของคุณผู้ชาย
ที่คุณผู้หญิงต้องรู้
ครับเรากลับมาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ 2 นะครับ กับรายการ Herb Happy Club วันนี้นี่เดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงครับเรียกตอกย้ำให้คุณผู้ชมทางบ้านให้คุณแม่บ้านทางบ้าน ได้ทราบกันนิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างครับท่านดร
วันนี้เราจะพูดคุยหลักๆเลยนะฮะ
ครับผม
เบญจอมฤต
เบญจอมฤตเบญจแปลว่า5อมฤตแปลว่ายาเราจะมาคุยกันเรื่องยา5ชนิด
หรือ 9ครับ
เอานั้นมั่วเลยฮะเปิดมาก็มั่ว
9ครับ แต่ว่าท่านผู้ชมไม่สามารถจะไปทำที่บ้านเองนะครับ
ครับผม
เพราะหลายๆส่วนของยาตัวนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เอามาสับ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 โยนลงหม้อนะฮะ
ครับผม
ตายครับ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นพิษ
แล้วไอ้เบญจอมฤตเนี่ยครับมันดียังไงครับท่านด็อกเตอร์
ก็มันทำให้คนตายแล้วฟื้นนะครับคุณผู้ชมลองคิดดูสิครับสายระยงระยางเต็มทำคีโมแล้วทำคีโมอีกนะฮะ
ครับผม
ฉายแสงจนโอ้โหผมก็ไม่เหลือแล้วฟันก็จะร่วงแล้วนะฮะ
ครับผม
ปรากฏว่าหมอบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ต้องทำต่อแล้วดีใจนึกว่าหายครับเปล่าฮะเขาให้กลับไปรอวัดที่บ้าน
ไม่ต้องทำต่อ คือบอกว่าระยงระยางเสร็จเอ้ยไม่เป็นไรแล้วครับกลับบ้านได้แล้วคนไข้กลับบ้านได้แล้วนะ
ใช่
อันนี้คือให้ไปเตรียมวัด
คนไข้จะดีใจแต่ไม่ได้เข็นกลับบ้านนะฮะแต่ปรากฏว่าเข็นกลับบ้านแล้วเขาไม่เข็นไปเปล่าฮะเขาเข็นมาที่นี่ครับ
ให้ไปเตรียมวัด ฮะ
และเบญจอมฤตมันมหัศจรรย์ขนาดไหนฮะ
นะ เขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์เป็นพิษแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นยามีใครรู้จักบ้างอย่างไรเนี่ยไปถามกันเลยครับว่ารู้จักไหมครับเบญจอมฤต
มะเร็งสามารถรักษาได้ด้วยสมุนไพรใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีสมุนไพร รักษามะเร็งเชื่อครับ
ไม่รู้เลยค่ะพี่ยาสมุนไพรเนี่ยนะจะรักษาโรคมะเร็งได้
ก็พอได้ยินข่าวมาครับแต่ยังไม่เคยเห็นที่ว่ารักษาได้หายจริงๆครับ
ยังไม่ค่อยเชื่อ 100% สมุนไพรที่รักษามะเร็งไม่ทราบครับ
ไม่รู้เลยว่ายาสมุนไพรชื่อว่าอะไรบ้าง
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้ครับ
10 สมุนไพรที่รักษามะเร็งได้ผมไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
ไม่รู้ขนาดชื่อหนูยังไม่รู้เลย
เบญจอำมฤตคืออะไรไม่เคยได้ยินเลยครับ
โอ้ยยากอ่ะเบญจอำมฤตคืออะไรไม่รู้จักค่ะ
ไม่เคยได้ยินครับคืออะไรครับ
ได้ยินแบบ ผ่านๆไป แต่ ไม่รู้ว่าจะรักษามะเร็งได้
พี่ชลีครับเบญจอำมฤตเนี่ยจากโพเนี่ยนะครับคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ยาตำรับนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนะฮะแต่จริงๆมันมีเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าคนที่เขาใช้แล้วได้ผลเนี่ย เขาจะพูดถึงยาตัวนี้ว่ามันวิเศษขนาดไหนครับ
กับช่วง Herb Story สักครู่เดียวครับ ลุงสวัสดีครับอยากให้ลุงแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผม คือผมชื่อนายสมหมายเขียวแค่
จริงๆลุงคือเป็นอะไรนะครับหลักๆเลยครับ
ทางโรงพยาบาลประจำจังหวัดเขาเอ็กซเรย์เขาว่า เป็นถุงน้ำดีอักเสบ
ถุงน้ำดีอักเสบ
ก็จะลามลงมาถึงตับเขาก็ว่าจะให้คีโม
ครับ
ช่วงนั้นน้ำหนักลงจาก53 ลดลงมาเหลือ41
12 โล
12
เหลือ11
ผอมซีด
ผอมซีดอาการมันเกิดจากยังไงนะครับลุงที่ลุงบอกฉี่
เริ่มแรกตาเหลือง
ครับผมตาเหลืองก่อนเลย
แล้วก็ปัสสาวะเหลืองอย่างกับน้ำขมิ้นนะ
โอ้เหลืองแบบเหลืองอ๋อยนี่
เหลืองอ๋อย
เลยนะครับ
ตัวก็ซีดลงทันที
ซีดแล้วตอนนั้นกินได้ไหมกินไม่ได้หรือว่ายังรู้สึกอยาก
กินนี่ก็กินไม่ค่อยเต็มที่
กินไม่ค่อยเต็มที่
แต่มันเหนื่อยแล้วก็ปัสสาวะนี่บ่อยมาก
ครับส่วนแล้วหมอก็เลยจะบอกให้คีโมดีกว่า
ครับ
นะครับแล้วตอนนั้นลุงรู้สึกยังไงครับ
ก็ผมก็ตกใจอยู่คีโมนี้เขาว่าที่ทราบว่าถ้าร่างกายมันอ่อนแอ
ครับ
ในที่สุดมันจะต้านคีโมไม่ไหวก็จะน็อก
ครับ ใช่อันตรายอันตราย
ก็ลูก มีคนแนะนำเขาว่าลองค้นหาทางอินเทอร์เน็ตดู
ครับ ครับผม
ก็มาเจอ กรมการแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลของเรา
กรมการแพทย์แผนไทยครับผม
ที่ช่วงนั้นอยู่ในระหว่างการวิจัยการ
ครับผม
ร่วมโครงการ
ร่วมโครงการเรื่องแพทย์ทางเลือกแพทย์มันจะอมฤตอะไรพวกนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ <laughs> ครับผม <laughs> เขาบอกลูกชายบอกพ่อผมได้ยาแล้ว
โอ้น้องคงดีใจเนาะ
เดี๋ยว จะพาพ่อขึ้นไปกรุงเทพ
ครับ
ผมก็ไปก็ไป
ก็คือของคุณลุงนี่น่าจะเกิดจากพฤติกรรมนะคะ การกินอาหารสุกๆดิบๆ อย่างที่เคยซักประวัติก็คือชอบกิน ลาบก้อย
อ่า
ปลาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งทางภาคอีสานจะเป็นกันเยอะ ก็ในกรณีของคุณลุงนะคะ เนื่องจากมีอาการท้องผูกแล้วก็แน่นท้องนะคะ หมอก็เลยให้เป็นตัวเบญจอำมฤตไปรับประทานนะคะ
ก็ตอนนั้นลุงคิดว่าไม่รอดนะ
<laughs> เมื่อปี57ใช่ไหมครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะฮะ
คือจะไม่รอด
90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ก็คนทั้งหลายก็ที่มาดูญาติตาเหลืองอ๋อย
ครับ
ว่ามันจะรอดบ่ดูชีพจรพอทานยาเบญจอมฤตเข้าไป
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เลือดมันรู้สึกมันแดงขึ้น
แล้วทานวันหนึ่งกี่ครั้งอะไรยังไงคุณลุง
ตอนหลังอาหารเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็
ครับผมเม็ดหนึ่ง
ก่อนนอนเม็ด
ก่อนนอนโอ้สบายมากเลยอะครับลุง
ครับผม
โอ้ทานสบายสบาย
มันก็ ผมว่ามันเป็นบุญ
ไม่รู้ครับแล้วตอนนี้ลุงกลับมาก็กินได้นอนได้
ครับกินได้นอนได้
ครับถ่ายปกติโทษนะครับลุง
ปกติ ครับผม
นิ้วลุงก็เล็บเนาะกลับมาเมื่อกี้บอกเหลืองนี่ก็ไม่เหลืองแล้วเนาะโอ้นี่ก็ปกติเลย
หาย
ขอบคุณลุงมากผมว่า
ครับผม
คุณผู้ชมได้ประโยชน์มากมายนะครับจะได้รู้แล้วก็ได้รู้จักเบญจอมฤตด้วยนะครับได้มีโอกาสแบบคุณลุงด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับขอบคุณคร
ครับ ใช่ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ับ
พอมารับยาของเราหมอก็จะมีคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการรับประทานอาหารแล้วก็การดูแลตัวเอง
ครับ
ดีใจมากนะคะที่คุณลุง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ มารับยาของเราต่อเนื่องนะคะ ก็หวังว่าคุณลุงจะอยู่กับ เราไป ตลอดจนอายุขัยของแกนะคะ
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเบญจอำมฤตนะครับอมฤตไว้ทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราคุยกันแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามาทำความรู้จักผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยมาที่นี่แล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอแล้วคุยกันเลยครับ หมอสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ ผมอยากจะปรึกษาในเรื่องของเบญจอำมฤตแล้วก็อยากจะให้คุณหมอช่วยแนะนำว่าสำหรับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลามาที่โรงพยาบาลเราเนี่ย
ค่ะ
จะต้อง ปฏิบัติตนอย่างไรหรือว่าวิธีการในการที่จะเข้ารับรักษาในอย่างไรบ้างเขาบอกว่าเป็นมะเร็งวันนี้อย่าเพิ่งสิ้นหวัง
ค่ะตัวเองที่อยู่ ใช่ยังมีโอกาส
นะครับงั้นเดี๋ยวให้คุณหมอพาไปดูว่าเริ่มตั้งแต่ step หนึ่งเลย
ค่ะ
ก้าวแรกที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
เชิญครับคุณหมอครับ
โอเคเลยค่ะ
หมอครับ พอเรามาถึงปุ๊บก้าวแรกเข้ามาเลยเริ่มจากยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ดูที่บัตรคิวเลย
ครับผม
ก็จะมีบัตรคิวสองสีค่ะสีชมพูกับสีเหลือง
ครับผม เสร็จแล้วยังไงต่อครับคุณหมอครับ
เสร็จแล้วก็มากรอกประวัติเลยเอาบัตรประชาชนมาด้วย
ครับ ครับผม อันนี้สำคัญ
เอาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะใช้บัตรอะไรบ้างบัตรสิทธิ์เบิกได้ไหมหรือว่าบัตรทอง
นะครับ ครับ อ๋อของเราก็ใช้สิทธิ์เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปถูกต้องไหมครับ
อ่าใช้ได้หมดใช่ค่ะได้เหมือนโรงพยาบาลทั่วๆไปเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้คือมาถึงก็คัดกรองนะครับ
คัดกรองใช่ ก็จะต้องไปที่วัด
คัดกรองนี่ก็จะมี
ชั่งน้ำหนักก่อนค่ะชั่งน้ำหนักเท่าไหร่เสร็จแล้วก็มาวัดความดัน
ชั่งน้ำหนักก่อนเสร็จปุ๊บก็มา ผมขออนุญาตวัดเลยได้ไหมคุณหมอวัดเลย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 
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ต้องเท่าไหร่กับเท่าไหร่ถึงจะปกติครับคุณหมออย่างนี้ผมปกติไหมฮะ
ก็ ถือว่าปกติค่ะ
โอเค
ถือว่าปกติปกติไม่สูงนะคะ
นะครับ
ค่ะ 111ปกติค่ะปกติปกติแข็งแรงอยู่ค่ะ
อันนี้ปกตินะฮะ 111 โอ้ปกติ โอ้ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะค่ะ
<laughs> ดูแลสุขภาพครับพอเราเสร็จจากตรงนี้แล้วเรายังไงต่อครับคุณหมอครับ
ส่งไปที่ห้องหมอ
ห้องหมอเลยเราก็ไปทางนี้เลยห้องตรวจอยู่ทางด้านนี้
อ่า ใช่ไปตรวจห้องหมอ
เรามีห้องตรวจกี่ห้องครับหมอครับ
มีสี่ห้องค่ะ
มี4 ห้องนะครับ
ห้องค่ะ
อ๋อนี่เราก็จะมาให้พักก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอาการกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะยังไงแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆก็มีผู้ป่วยในถูกต้องไหมครับผมเห็น
เพื่อ ค่ะให้พักค่ะ ค่ะ ค่ะมีค่ะค่ะจะให้ส่งต่อไหมไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้ส่งต่อไป
อ๋อ ได้ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายละเอียดนะครับของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะครับที่เข้ามาที่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยและแพทย์ผสมผสานก็มาหาคุณหมอปวีณาได้เลยนะครับแต่ก่อนจะมาหาคุณหมอลงทะเบียนก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮิร์บฟิกสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันที่นี่ครับโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับเรายังอยู่กับท่านผอ.นายแพทย์วัฒนพันธ์ม่วงสวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับครับ
ครับวันนี้เรากลับมาคุยกันต่อวันนี้เราจะลงทางลึกในเรื่องของสมุนไพรไทยที่เขาเรียกว่าเป็นตำรับโบราณถูกต้องไหมครับ
ตำรับโบราณครับ
ที่รักษามะเร็งครับ
ใช่ครับ
มะเร็งตับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าไม่ตายด้วยตำรับยาเบญจอำมฤต
ครับ อมฤต
ที่ไปที่มาของตำรับยาอันนี้ครับมายังไงครับท่านผอ.ครับ
ยาเบญจอมฤตตัวนี้นะครับที่มาที่ไปเนี่ยพัฒนายาตำรับเนี้ยมาจากคัมภีร์โบราณนะครับซึ่งคุณหมอแผนไทยใช้รักษามานานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับแล้วก็ บอกต่อๆกันมามีบันทึกไว้ในคัมภีร์ธาตุบรรจบนะครับ
ครับ อือฮึ
เขียนเอาไว้แล้วก็ต่อมาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยได้นำมาสังเคราะห์ใหม่เป็นคัมภีร์แพทยศาสตร์สงเคราะห์ในสมัยรัชกาลที่5มันก็เหมือนกันเป็นเทคบุ๊กของแพทย์แผนไทยนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ที่ใช้อ้างอิงก็เป็นตัวยาในหนึ่งในหลายตำรับ
ครับ
ซึ่งคุณหมอแผนไทยเขาจะพูดว่ายาตำรับนี้ดีกับเรื่องของฝีในตับก้อนในตับนะครับแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยนะครับโดยที่นำยาตำรับนี้มาศึกษาวิจัย
อืม อืม
ในสัตว์ทดลองในหลอดทดลองนะครับเริ่มทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
อืม อืม
ดูแลเรื่องของงานวิจัยในหลอดทดลองให้เรานะครับสกัดยาแล้วก็มาทดลอง
ครับ
ยาเนี้ยมาทดลองกับเซลล์มะเร็ง ยาตัวนี้มีฤทธิ์ในการฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดีโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งตับคนไข้จากที่เบื่ออาหารกลับมาทานอาหารได้เรื่องของอาการท้องผูกลดลงถ่ายได้กินได้คนไข้ก็ลดอาการเจ็บชายโครงข้างขวานะครับแล้วก็พุงก็ยุบลงเพราะว่ามันขับปัสสาวะด้วยนะครับขาก็บวมก็ลดลง
อืม อืม ครับ
คนไข้ที่เคยนอนแบบอยู่กับพื้นแล้วก็โดยที่ลุกขึ้นเดินได้เนี่ยถามว่าคุณภาพชีวิตอย่างเงี้ยดีขึ้นไหม
ว้าว ว้าว
ดีมากๆเลยนะ
ฮะดี
มันเหมือน
ครับอันนี้ถือว่าดี
มาก
ตายแล้วได้ชีวิตใหม่
ครับ
ๆฮะ
เลยนะฮะ
ครับ
ฮะ
ให้ดูผลเลยนะฮะผลตอนแรกเนี่ยมะเร็งหูเยอะมากเลยตอนหลังเนี่ยลดลงเหลือเกือบจะปกติ
อืม อืมอืม
ครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วหมอแพทย์ปัจจุบันนี่เขา
ครับ
รู้สึกยังไงเขาตกใจไหมฮะว่าเอ๊ะไปยังไงมาทำไมตอนแรก
ครับ
อืม
ให้กลับบ้านแล้วมาดูมาตรวจอีกทีเอ้าเกือบจะ
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
หายเกือบจะปกติ
อืม
ครับครับก็
อืม
เขาพูดว่าไงบ้างครับ
อันนี้ก็ถือว่าดีก็ถือว่า ดีนะครับดีไม่ต้องมีสายระยงระยางนะครับขอให้ไม่มีสายใส่จมูกไม่ใส่ปากอะไรเงี้ยนะครับไม่แทงโน่นแทงนี่ก็พอแล้ว
ครับผม ครับ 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 จริงๆแล้วเบญจอำมฤตเนี่ยเขาเรียกว่ามีฤทธิ์ในเรื่องของคล้ายๆยาถ่ายด้วยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นทานแล้วก็จะถ่ายบ่อยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับคล้ายๆอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
มันเป็นความมหัศจรรย์ของบรรพบุรุษที่เราที่ถ่ายทอดมา
ครับ ครับ
ยาตัวนี้ในตำรับนะครับดูแล้วคุณหมอบางคนจะหัวเราะนะครับว่าเป็นยาพื้นๆไม่มีอะไรเลยคือเป็นยาขับลมยาระบายเท่านั้นเอง
อืม อืม
มันมีสมุนไพรอยู่9ตัว
ครับ
อย่างเช่นผิวอย่างเช่นมะกรูดรากทองแตกนะครับแล้วก็พวกดีเกลือยาดำยาดำนี่คือยาระบายอยู่แล้วขิงพวกนี้เป็นต้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่หายากหน่อยก็ยางของรงทองเนี่ยนะครับเป็นยาพื้นๆนะครับแล้วก็เป็นยาพวกยาระบายยาขับลมเท่านั้นเอง
ครับผม
แต่ความมหัศจรรย์ตรงนี้ก็คือเมื่อนำมาปรุงโดยวิธีเฉพาะของในตำรับแล้วเนี่ยจะให้ยาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวยาอีกตัวหนึ่งที่ไปทำการรักษานะครับ
อือฮึ
ในการระบายด้วย
อืม
ทำให้คนไข้ท้องอืดท้องเฟ้อลดลงถ่ายของเสียออกเมื่อของเสียหลุดออกนะครับก็ทำให้คนไข้เนี่ยกินอาหารได้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันในคำตอบงานวิจัยเราพบว่ายาตัวนี้มันมีสามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย
อือฮึ ได้นะครับ ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มีความมั่นใจว่าน่าจะมีอะไรจะเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งที่ยาตัวนี้ประโยชน์ในการรักษา นะครับทีนี้บางคนอาจจะ เห็นตำรับแล้วอาจจะไปทำยาง่ายๆเป็นอ้าว9ตัวบอกสูตรไปแล้วเป็นยามีแค่สมุนไพรอยู่9ตัวนะไปทำเลย
อืม ครับ ไปร้านยาเลยซื้อมาผสมเลย
ซื้อมาบดผสมเลยซึ่งจริงไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่า
ฮะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้
ตำรับของแผนไทยเนี่ยเขาจะมีวิธีการปรุงยาอยู่นะครับ
อืม
คุณแม่บ้านนะแต่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะเบญจอำมฤต
ครับ
อืม
กดเปิดอินเทอร์เน็ตหูเอามากำลังจะทำเลยนี่มานั่งรอว่าจะบดยังไงนี่ไม่ได้นะ
นะฮะ ครับ อา
ไม่ได้ครับไม่ได้
ครับอันตรายมากนะฮะ
จริงๆเราพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าคุณผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยทางสถาบันวิจัยหรือทางกรมการแพทย์แผนไทย
อันตราย ครับ ครับ
ของเราเนี่ยเราได้มีผลวิจัยรับรองเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนผสมที่มีผลวิจัยรับรองแล้ว
ครับ ครับครับ
แล้วควรจะบริโภคตามนี้ภายใต้การดูแล
ตาม ขนาด ของคุณหมอครับ
ของกรมการแพทย์ ทางแพทย์แผนไทย
ครับใช่
อย่าไปผสมมั่ว
อย่าไปมั่ว
นะครับอย่าไปมั่วนะครับ
ครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคุณหมอเขาจะพิจารณาเป็นรายๆ เขาจะมีศัพท์ของเขาอยู่ครับเป็นลุเป็นล้อมรักษาแล้วก็บำรุงนะครับเป็นสูตรของคุณหมอแผนไทยเขานะครับเพราะฉะนั้นการใช้ยาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่าไปคิดว่ากินอันนี้แล้วกินไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมันจะหายนะนี่ไม่ใช่
อือฮึอือฮึ ครับ ครับผม อือฮึ ครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยโหรอมาตั้งแต่ที่แล้วเตรียมส
ใช่
<chuckles>
ตังค์ไว้แล้วโอ้ยคุณลุงคุณแม่ฉันเป็นอยู่เนี่ยจะมาซื้อไปใช้เนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับต้อง
อะฮะ อาๆๆ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อยู่ในการควบคุมของแพทย์เท่านั้นนะครับนี่สำคัญมากนะครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะครับ
ครับครับครับ ครับ
อือฮึ
มาที่นี่เลยครับคุณมาหาท่านผอท่านผอก็ยินดีที่จะตรวจ
ยินดีครับ ยินดีครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะได้ประโยชน์เหมือนพวกเราเช่นกันนะครับครับและทุกวันอังคารกับพวกเราเรื่องราวดีๆแบบนี้กับ Herb Happy Club ขับสุขภาพมันๆกับเรื่องคันๆของคุณผู้ชาย
ที่คุณผู้หญิงต้องรู้
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
2-6 กันยายนพบกับงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 12 ณ Impact เมืองทองธานี นอกจากสมุนไพรแล้วอาชีพแล้วเพราะนั้นนอกจากเบญจอำมฤตแล้วเนี่ยอาจจะเจออะไรเด็ดๆไม่ใช่เฉพาะยากินความงามก็มีถูกต้องไหมครับ
ครับ ก็มีครับ